มาถึงใน อี พี ที่สี่กันแล้วนะคะ กับความหลากหลายทางเพศในวรรณคดีและก็วรรณกรรมโบราณค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆนะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับการนำเสนอค่ะในเรื่องของความหลากหลายทางเพศในวรรณคดีและวรรณกรรมโบราณกันต่อนะคะ ครั้งนี้ค่ะ เราก็จะมาต่อกันในเรื่องแรกค่ะ อัคนีเทพใช้ปากถวายงานแด่พระศิวะ ในวรรณกรรมนะคะ สันสกฤตค่ะ ที่ได้กล่าวถึงกุมารสัมภวะ หรือว่าขันธกุมารนั่นเองค่ะ โดยในการประพันธ์ค่ะ ประพันธ์โดยกาลิทาส ในเรื่องนี้นะคะก็มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ค่ะ ที่พระศิวะกับพระแม่อุมานะคะ ที่ทำกิจของสามีภรรยากันค่ะ เพื่อให้มีบุตรก็ได้ส่งผลนะคะ ให้แผ่นดินนั้นค่ะ เกิดการสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ขณะนั้นค่ะ พวกเทวดานะคะ ก็รุดเข้าไปในที่พระศิวะกับพระแม่อุมากำลังร่วมรักกันอยู่ค่ะ พระศิวะนะคะ ได้เกิดอาการตกพระทัยค่ะ จึงชักพระครุยฐานออกจากพระโยนีของพระแม่อุมาในทันทีค่ะ ณ เวลานั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่พระศิวะค่ะ กำลังจะหลั่งน้ำกาม หรือว่าน้ำพระปรายะสวัสดิ์ออกมาพอดีค่ะ ซึ่งน้ำกามนี้ค่ะของพระศิวะ หากตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ก็จะเป็นการจุดไฟบรรลัยกันค่ะ เป็นการทำลายล้างทุกสรรพสิ่ง แต่ว่าพระอัคนีค่ะ ที่เป็นเทพแห่งไฟนะคะ ก็พอจะทนต่อความร้อนของน้ำกามพระศิวะได้ พระอัคนีค่ะ จึงใช้ปากรองน้ำกามของพระศิวะที่หลั่งออกมาอมเอาไว้ค่ะ แต่ด้วยความร้อนของน้ำกามนั้นค่ะ พระอัคนีนะคะไม่สามารถที่จะทนได้ค่ะ จึงวิ่งออกไปนอกประตู ความรู้สึกของพระอัคนีนั้นค่ะ ได้ถูกระบุเอาไว้นะคะว่า เป็นความอภิรมย์ที่สุดแสนทรมานด้วยความกระหายค่ะ พระแม่พหุชรา โดยในตำนานค่ะ เทพปกรณ์นำนะคะของฮินดูค่ะ ก็ได้มีการกล่าวถึงพระแม่พหุชราค่ะ หรือว่า พระแม่พหุชระ พระนางนะคะได้จับค่ะ ได้ว่าสามีของตนค่ะ แอบเข้าป่าไปนะคะ เพื่อไปมีเพศสัมพันธ์กับชายหนุ่มด้วยกันค่ะ จึงสาปสามีนะคะ ให้สามีค่ะ มีอวัยวะเพศชายที่ร่วงตกลงมาแล้วก็บังคับให้สามีค่ะ แต่งกายเป็นหญิง อีกตำนานหนึ่งนะคะ ก็ยังมีการเล่าเอาไว้อีกค่ะว่า มีเจ้าชายองค์หนึ่งค่ะ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เป็นเหตุให้เทพีพหุชราไปเข้าฝันค่ะ แล้วก็บอกให้ทำการสักการะบูชานางด้วยการตัดอวัยวะเพศ เพื่อแปลงเพศเป็นหญิง มิเช่นนั้นค่ะ จะต้องเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปอีก เจ็ดชาติ เจ้าชายค่ะ จึงยอมแปลงเพศเป็นหญิงนะคะ เพื่อเป็นการบูชาพระแม่พหุชราค่ะ พระวรุณาทิตย์กับพระมิตราชิต ในคัมภีร์ของมฤคเวทค่ะ กล่าวถึงพระวรุณที่เป็นเทพกลางคืนนะคะ เป็นหนึ่งค่ะในเทพกลุ่มอาทิตย์ ซึ่งในเทพกลุ่มอาทิตย์ค่ะ ก็มีพระมิตราทิตย์หรือพระมิตระที่เป็นเทพกลางวันค่ะ ได้ร่วมอยู่ด้วย พระวรุณกับพระมิตระค่ะ จะได้พบกันในวันเพ็ญค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พระมิตระนะคะ จะทำการหลั่งน้ำกามใส่ตัวของพระวิรุณ เพื่อเป็นการให้กำเนิดดวงจันทร์ค่ะ ซูสกับแกนีมีด ในตำนานเทพปกรณัมค่ะ เทพเจ้าซูสนะคะ สนใจชายหนุ่มค่ะ ที่มีชื่อว่าแกนีมีด ซูสค่ะ จึงแปลงเป็นนกอินทรียักษ์ แล้วก็ได้ทำการลักพาตัวค่ะ ไปยังเทือกเขาของโอลิมปัส ไปเป็นผู้รับใช้บนเขาที่โอลิมปัสด้วยนะคะ โดยเป็นการทำหน้าที่เป็นผู้ถวายพระสุธารส แทนที่เทพีเฮบี เทพีแห่งความเยาว์วัย ธิดาของซูสและฮิราค่ะ จากนั้นค่ะ ก็ได้เป็นสนมที่เป็นชายเพียงคนเดียวของซูสนะคะ ทุกครั้งค่ะ ที่แกนิมีดนั้นค่ะ ได้รินไวน์ให้กับซูสนะคะ ซูสค่ะ ก็จะจูบที่ขอบแก้วก่อนเสมอ เป็นสาเหตุค่ะ ให้เทพีฮิรานะคะ เกิดการหึงหวงอย่างมากค่ะ นาซิสซัส ผู้หลงรักเงาของตัวเอง ในตำนานเทพปกรณัมกรีกค่ะ ก็ยังได้กล่าวถึงนาซิสซัสค่ะ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับอามีเนีย ชายผู้ที่หลงรักเขาค่ะ แต่ว่าพอนาซิสซัสนะคะ ได้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาค่ะ จึงส่งดาบให้พร้อมกับการจูบลา แล้วก็อามีเนียนะคะ ก็ได้ฆ่าตัวตายค่ะ เนื่องจากหัวใจสลาย เนมิซิสค่ะ เห็นนาซิสซัสเป็นผู้หยิ่งทะนงเป็นพิเศษค่ะ จึงรังเกียจนะคะ ผู้ที่รักเขาค่ะ เนมิซิสนะคะ จึงดึงดูดนาซิสซัสไปยังบ่อที่เขาเห็นค่ะ บ่อนี้นะคะ ก็จะเห็นเงาสะท้อนของตนเองในน้ำค่ะ จากนั้นค่ะ เขาก็ตกหลุมรักเงานั้น โดยไม่ทราบเลยค่ะว่านั่นมันเป็นเพียงภาพสะท้อน จนสุดท้ายค่ะก็ตาย เพราะว่าไม่อาจจะพลาดสายตาไปจากความงามของเงาสะท้อนของตน ร่างของเขานะคะ ก็ได้กลายเป็นดอกไม้ค่ะ ที่ชื่อว่าดอกนาซิสซัสค่ะ เฮอร์มาโฟรไดตัส ในตำนานเทพปกรณัมกรีกค่ะ เฮอร์มาโฟรไดตัสนะคะ เป็นบุตรชายของเอโฟรไดทีกับเฮอร์มิสนะคะ ครั้งหนึ่งค่ะ นางอัปสรที่มีชื่อว่าซันมากิส ผู้ลุ่มหลงในเฮอร์มาโฟรไดตัส แต่เฮอร์มาโฟรไดตัสนะคะ ไม่สนใจนางเลยค่ะ ทำให้นางนะคะจึงต้องขอพรให้ทวยเทพค่ะว่าให้นางค่ะ ได้อยู่กับเฮอร์มาโฟรไดตัสนะคะ เทพค่ะ จึงทำให้นางได้อยู่ในร่างเดียวกับเฮอร์มาโฟรไดตัสนะคะ ทำให้เฮอร์มาโฟรไดตัสค่ะ เป็นเทพที่มีทั้งหญิง แล้วก็เป็นเทพที่มีทั้งชายในร่างเดียวกันค่ะ อพอลโลกับไฮยาซินทัส ในตำนานเทพปกรณัมกรีกค่ะ อพอลโล เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นะคะ ได้เกิดการตกหลุมรักกับเจ้าชายหนุ่ม ผู้ที่เป็นสหายค่ะ มีนามว่าไฮยาซิน หรือว่าไฮยาทินตัส หรือค่ะ บางคนก็เรียกว่ามาซิโดเนียไฮยาคินทอส โดยเทพนะคะ เทพเซฟโฟรัสค่ะ ก็พอใจในตัวไฮยาซินทัสเช่นกัน แต่ไฮยาซินทัสค่ะ ไม่เล่นด้วย เพราะว่าเขาค่ะมีใจให้กับอพอลโล เป็นเหตุนะคะให้เกิดความอาฆาตขึ้นในจิตใจของเซฟไฟรัสค่ะ เซฟไฟรัสค่ะ ได้ใช้ฤทธิ์นะคะ ลมพัดห่วงเหล็กกระแทกศีรษะของไฮยาซินทัส แล้วไฮยาซินทัสค่ะ ก็สิ้นใจในอ้อมกอดของอพอลโล น้ำตาของอพอลโลค่ะ ที่หยดลงบนเลือดของไฮยาซินทัสนะคะ ก็ทำให้เกิดกำเนิดดอกไม้ที่ชื่อว่า ดอกไฮยาซิน และสุดท้ายของวันนี้นะคะ เฮอร์มิส ในตำนานเทพปกรณัมกรีกค่ะ โดยมีบางตำนานค่ะ ก็ได้กล่าวกันถึงเฮอร์มิสรักอยู่กับโคคัสค่ะ ซึ่งภายหลังนะคะ ได้ถูกฆ่าตายค่ะ ด้วยจักรที่เทพองค์อื่นขว้างเข้ามาค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก่อนที่จะเสกให้เป็นดอกไม้ ตำนานนี้ค่ะ ก็จะคล้ายๆกับตำนานของไฮยาซินนะคะ ซึ่งบางตำนานค่ะ ก็ได้กล่าวกันไว้ว่า เทพเฮอร์มิสค่ะ มีความสัมพันธ์กับเพอร์ซิอัสอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ ช่องคำไทยๆ ขอพักเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าค่ะ ช่องคำไทยๆ จะนำเสนอความรู้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องหลายวรรณกรรมเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆ นำความรู้ความสนุกดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกๆคนอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกๆคนเช่นเคยที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>